Chinatalks เรื่องเล่าจีน สำนวนจีนปู้ปู้เกาเซิงขอให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป สำนวนปู้ปู้เกาเซิงมักใช้เป็นคำอวยพรให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้มีความก้าวหน้าและเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง สำนวนจีนปู้ปู้เกาเซิงสามารถใช้ได้ในหลายสถานการณ์กล่าวคือ ใช้เป็นคำอวยพรในโอกาสสำคัญ เช่นการเริ่มต้นปีใหม่ หรือวันมงคลต่างๆ ใช้แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือผู้ที่กำลังจะเริ่มต้นตำแหน่งงานใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขาประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพ หรือสามารถใช้สำนวนปู้ปู้เกาเซิงนี้ เพื่ออวยพรให้กับธุรกิจให้มีการพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่องทำกำไรเพิ่มขึ้นได้ในทุกๆปี ที่มาของสำนวนจีนปู้ปู้เกาเซิง สำนวนปู้ปู้เกาเซิงปรากฏครั้งแรกในนวนิยายในสมัยปลายราชวงศ์ชิงเรื่องปรากฏการณ์ประหลาดที่ได้พบเห็นในรอบ ยี่สิบ ปีโดยอูเจียนเหรินในบทที่ แปดสิบแปด โดยเป็นประโยคที่ใช้ในการอวยพรให้ผู้ใหญ่หรือขุนนางให้ได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น อูเจียนเหรินได้ใช้บทสนทนาของตัวละครเพื่อแสดงให้เห็นถึงการเลื่อนตำแหน่งในวงการขุนนางและความสัมพันธ์ของการพึ่งพาอำนาจในปลายสมัยราชวงศ์ชิงทั้งนี้การสอบเข้าได้เป็นขุนนางและการได้เลื่อนตำแหน่งถือเป็นความสำเร็จสูงสุดของผู้ชายในสมัยจีนโบราณ คำว่าปู้ปู้หมายความว่าก้าวทีและก้าวสื่อถึงความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอ ส่วนคำว่าเกาเซิงหมายถึงสูงขึ้นหรือเลื่อนขึ้นสื่อถึงความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จหรือการเลื่อนตำแหน่ง เมื่อรวมกันแล้วปู้ปู้เกาเซิงจึงหมายถึงขอให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปในทุกย่างก้าวหรือขอให้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ปู้ปู้เกาเซิงเป็นการอวยพรให้ชีวิตมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องและมั่นคงไม่ใช่การก้าวกระโดดแบบฉับพลันแต่เป็นการเติบโตอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและยั่งยืน คำอวยพรปู้ปู้เกาเซิงถือเป็นการสะท้อนถึงค่านิยมของชาวจีนที่ให้ความสำคัญกับความพยายามอย่างสม่ำเสมอและความทะเยอทะยานสู่จุดสูงสุด สำนวนนี้เตือนใจว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่มาจากการเดินหน้าไปทีละก้าวอย่างไม่ย่อท้อ ทุกย่างก้าวที่เราเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงคือหลักฐานที่จะนำไปสู่จุดสูงสุดในชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการศึกษาหรือการดำเนินชีวิตส่วนตัว ฟังคลิปนี้จบแล้ว Chinatalks ขอเป็นกำลังใจและขออวยพรให้ทุกท่านใช้แง่คิดของสำนวนจีนปู้ปู้เกาเซิงในการดำเนินชีวิตให้เจริญก้าวหน้าไปทีละก้าวด้วยความมั่นคงในทุกด้านของชีวิตนะครับ ฟังคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Chinatalks กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ